ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NooknanChanel นะครับทุกคน อ่า อี พี นี้มาเล่นเกม RoV อีกครั้งครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้เล่นตัวไหนนะครับ ตอนนี้อยู่มีตำแหน่งว่างอยู่แค่สองตำแหน่งเอง มีป่ากับ support นะครับ จะเลือกเล่นอะไรกันดีครับ อืม เดี๋ยวขอดูเพื่อนก่อนนะครับว่าเขาจะเลือกตัวไหนนะครับ ตอนนี้มีโลมากับไฮโน่และก็ยอนนะครับ อ่ะ ขอเลือกนาตาย่าแล้วกันนะครับ มาเล่นตำแหน่ง support นะครับ นี่ อ๋อ เพื่อนเอาซานิสมาเล่นป่า แต่ผมขอเลือก mage แล้วกัน นาตาย่านะครับ เพื่อนจะว่าไหมเนี่ย <laughs> เอาสนุกสนุกนะครับ เกมนี้ อของเราก็จะมีโลมาไฮโน่ แล้วก็ซานิสป่านะครับ ตำแหน่งป่าของเรา carry จะเป็นยอน มาผมขอเล่น support นะครับ ใช้ mage Natalya นะครับ มาดูกันนะครับว่าจะได้กี่ kill นะฮะส่วนทีมของเขาก็จะมีคิกซี่นะครับ มีซานิสเหมือนกันนะครับ มีเฮเลน มีเทียร่านะครับ มาไม่เป็นไรฮะ เอา mage แล้วกันนะครับ เล่น support ส่วนมากเขาจะเอาเป็นแท้งนะครับ เริ่มต้นเกมกันเลยนะครับทุกคน ขอเลือกอะไรก่อนดีนะ เอารองเท้าแล้วกันนะครับ ลด cooldown
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไป ไปฟาร์มกันดีกว่าครับทุกคน เอาแล้วยอน ยอนไปตำแหน่งเลนกลางทำไมอ่ะ
ในการปลอบประโลมพวกอ่อนแอ
อืม ทิ้ง ทิ้งเฉยเลย อุตส่าห์เรามาเล่น support ให้ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ อยู่คนเดียวก็ได้มะ จัดไปครับตี creep ก่อน เบาๆฮะ จัดไปหนึ่งดอกครับ มา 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 นี่ไง อืม นาตาย่าต้นเกมมันก็จะแรงนิดนึงนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เป็นฮีโร่ที่ต้นเกมมันแรง มา มา ตีคลิปเลยครับเก็บเงินเก็บเงิน มาเหรอจะสู้เหรอมา ไปไงล่ะ ขอไปหนึ่งดอกเป็นไง
You have defeated an enemy.
อืม เราอยู่คนเดียวก็ได้มาจัดไปแล้วหนึ่งกิวฮะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คลิปก่อนครับ
ความยุติธรรม
อือหือผิด <laughs> มา ตีมังกรไหม โดนไหม โดนไหมโดนไหมเอาเรียบร้อยแล้วตายแล้ว สานิตเหรอสานิตมาเหรอ จัดไปฮะอือหือ นะ เพิ่ม damage นิดนึง สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีครับ ขึ้นขีดแดงอีกแล้ว มา โยนไปเล่นเลนกลางเฉยเลยอะ แคลรี่อะเล่นผิดตำแหน่งอีกแล้ว ขอไปโอ้ไม่โดนนะเพื่อน อ่าตอนนี้เมดมาอยู่เลนมังกรแล้วครับสองสองคนมาช่วยกันหน่อยเพื่อน สงสัยยอนจะไม่พอใจหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอาตัวอะไรมันเล่น support อันนี้เราคิดเองนะครับ ไอโน่มาช่วยเป็น mage สองตัว mage สองตัวเล่นเลนมังกรมา มาจัดไปนี่นี่ ตีคลิปก่อน เก็บเงินไปก่อนเยอะๆ
An enemy has been defeated.
มามาโดนไหม นี่ขอเป็นเวมเวทเวมพายแล้วกันนะครับ ดูดเลือดหน่อย เอาหาย
หอกแห่งโชคชะตา
อีกคลิปหน่อยนี่ไง
เส้นได้แห่งโชคชะตา
ที่เอาเงินก่อนนะเนี่ย
หลุดพ้นจากพันธนาการ
นี้ย้อนไปสู้กับคิกซี่นะครับเลนกลาง ไม่รู้งอนอะไรนะครับไม่ยอมมาเลนนี่เลย ไอโน่มาเลนมังกรเลยครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สลับเลนกันเลย คิกซี่มาคิกซี่มา คิกซี่มา ที่มาเป็นไงอือกะเออเนี่ย เรียบร้อย
สุดท้าย
มามามา เอเลนเหรอ โดนไหมอีกนิดนึง อีรอดได้เข้าป้อม กระหน่ำเข้าไปอุซานิดมาซานิดมา ขอถอยหน่อย <laughs> เพราะว่าเราเป็นระยะไกลนะครับเอามาซานิดมา มามา เรียบร้อยไปฮะ ไงอีกสอง รอดไหมรอดไหม ไม่ทันอ่ะ ไม่เป็นไรใจเย็นผมคิกซี่มาอีกแล้ว มาอีกแล้วคิกซี่ ไม่ได้อีกแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
จังหวะไม่ได้มันคูลดาวน์ครับ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
มาตีป้อมหน่อย ตีตีเลยตีตีช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันเพื่อนสามคนสานิดอ่าเรียบร้อยครับได้หนึ่งป้อมแล้วครับ มาเพิ่ม damage เข้าไปอีก
ความยุติธรรมเป็นเพียงความปรารถนาที่แปลก
มาจัดไปแล้วครับอือหือ อือมา มาดิเข้ามาดิ เอาเข้ามาดิ เข้ามาดิ อืมเป็นไงล่ะโดนไอ้จัดไปอีกหนึ่งคิวเอเลน
หลุดพ้นจากพันธนาการ
มาตอนนี้เราเมดสองคนนะช่วยกันครับสานิตสานิตมาช่วยหน่อย สานิตตีป้อมเร็วเร็วมากครับ ไม่มีกิฟมาครับเข้าป้อมไม่ได้ตีป้อมไม่ได้อ่ะรอมาแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จัดไป ตีครับตีตี Natalya ตีป้อมไม่ค่อยเร็วนะ
Your tower has been destroyed.
นี่ไง จัดไปไง อือหือเรนมา
Ally has been defeated.
มาเหรอ
หอกแห่งโชคชะตา
อืม สานิไปเลนกลางแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่สองคนนะครับเมดนะครับ เอามาเล่นเลนมังกร ตีป้อมตีป้อม โอ้โหออกมาก่อน มามา อ่ะเรียบร้อยครับตัดไปอีกหนึ่งป้อมครับ คิกซี่กับสานิตมา ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วยมามาเพื่อนไม่รอดอ่ะ มามา
Ally has been defeated.
สานิตเหรอ
Enemy has been defeated.
สานิตเหรอ เรียบร้อยฮะ ห้ากิวแล้วครับ เอาอะไรก่อนมาเพิ่ม damage แล้วกันแรงๆหน่อย เล่นไหมแล้ว มาอีกแล้วเพื่อนโอ้โหหนีเข้าป้อมได้อีกแล้ว ตีป้อมตีป้อมตีป้อมก่อนตีป้อมก่อน ตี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  ตี ถอยก่อนเพื่อนถอย ถอยถอยก่อนถอยก่อน
Been defeated.
โอ้ย นี่มา อือหือ ไอ้กับ อารินมาอีกแล้ว ตีตีตี โอ้โหสองคนสามคนสานิ โอ้โหช่วยเพื่อนหน่อย มา มาดิ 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 มา double kill เลยมา triple kill สามหนึ่งยังไหว มา เอาเลือดน้อยครับโอ้โหตัวนี้ทำละ จะหนีเหรอมาหนีเหรอ จะหนีเหรอ หนีเหรอจะ หนีเหรอเพื่อนเรียบร้อยครับ มา ไปช่วยเพื่อนหน่อย ป้อมเหลืออีกนิดนึงจะแตกแล้วเนี่ยเราซานิดมาเพื่อน ถอยถอยถอย เข้ามาเหรอมาเหรอมา อือเรียบร้อยเป็นไง สานิดโดนอีกแล้วครับ สานิดโดนอีกแล้วเข้ามาเป็นโดนนะครับ มา สิบคิวแล้วครับตอนนี้ สิบคิวแล้ว ถอยเพื่อนถอย ถอย <laughs> ตีตีตี ตีมาเรียบร้อยครับนี่ไง สิบเอ็ดแล้วครับ ตีป้อมตีป้อม ป้อมกลางเลยเนี่ย
An ally has been defeated.
ตีป้อมกลางเลย โดนไม่ถึงนะเนี่ย เกินระยะกิกซี่มาอีกแล้ว เรียบร้อยครับกิกซี่เป็นไง กิกซี่เป็นไงสานิดเหรอ หนีเข้าป้อม หนีเข้าบ้านเรียบร้อยไป มา หืมมา ช่วยกันเพื่อนช่วยกันช่วยกัน ตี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 นี่ไงเอ้า นิดเดียว
Has destroyed a tower.
เอายอมตีป้อมแตกมาแล้ว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
คลิปคลิปเข้าบ้านแล้วโอ้โหแต่มาเยอะมาก ถอยถอยถอยก่อนไอ้ไอ้ ไอ้จะหนีเหรอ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 โอ้โห ตอนนี้ได้นะครับ สิบสามคิวแล้วครับ สามคิวแล้ว มา มาช่วยกันช่วยกันตีตี ตี มา flicker หน่อย ไม่ทันนะ ไม่ทันนะ อ่ะมา อันนี้ได้อีกแล้วครับ อันนี้เจอซานิส ฝั่งเราได้นะครับ มา มาตีบ้านตีบ้านหน่อยบ้าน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  ขอตีห่างขอตีห่างแล้วกัน บ้านบ้าน เดี๋ยวตีตีตี เร็วมากเลยตัวนี้มาตีตีผิดอีกโอ้ยเสียดาย มาที่บ้านเลย นี่เรียบร้อยแล้วครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ